เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เพราะจะมีเรื่องให้คุณควักกระเป๋าอยู่ตลอด เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจอปัญหาจุกจิกที่สามารถแก้ไขได้ในไม่ช้า แต่ทำให้หงุดหงิดรำคาญเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักลงตัว ความผูกพันที่ผ่านมาก็ดีไปหมด ส่วนคนโสดช่วงนี้จิตใจของคุณว้าวุ่นแต่เรื่องการทำงานจนไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม้ว่าช่วงนี้การเงินของคุณไม่นิ่งก็ตาม เรื่องของการงานการงานวุ่นวายกับปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณต้องปวดหัว แต่ไม่ถึงกับขั้นปัญหาใหญ่เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์รักยังเหมือนเดิมอยู่ในเกณฑ์ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีโอกาสได้พูดคุยกับใครบางคนสถานะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องใช้จ่ายภายในบ้าน ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานเพื่อใช้เป็นการเสริมดวงบ้าง เรื่องของการงานช่วงนี้โดยส่วนตัวแล้วเรื่องของความก้าวหน้าของการของการทำงานไปได้เรื่อยๆ แต่จะต้องระวังเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของเพื่อนร่วมงานด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์ยังคงราบรื่นดี ส่วนคนโสดใครบางคนต้องการเข้าหาคุณเพราะหลงใหลในเสน่ห์ของคุณเข้าแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินหนักนิดเบาหน่อยต้องให้อภัยกันเพราะค่าใช้จ่ายช่วงนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เยอะแยะเต็มไปหมด เรื่องของการงานถึงแม้ว่าภายนอกการงานของคุณจะดูดีแต่ในสายตาคนอื่นแล้ว ลึกๆในใจอึดอัดและทรมานมาก เพราะปัญหาบางอย่างพูดออกมาไม่ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักแอบสนใจกันและกันในบางอย่างเลยไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดหัวใจยังว่างแต่ต้องครองโสดต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบไฟบังคับไม่ได้ แบบไฟบังคับไม่จ่ายไม่ได้แล้ว เรื่องของการงานมีเกณฑ์เหนื่อยใจเหนือเรื่องของคนรอบข้างหากทำงานร่วมกับคนหมู่มากแล้วจะปวดหัวมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ร่วมใจกันทำมาหากินสร้างอนาคตไปด้วยกัน ส่วนคนโสดดวงความรักของคุณตอนนี้กำลังมามีแววว่าจะได้ได้พบรักแท้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเหตุที่จะต้องควักกระเป๋าออกมาจากกระเป๋าเป็นจำนวนมาก แต่คุณยังดูชิลๆไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องเดือดร้อน เรื่องของการงานช่วงนี้มีหลายเรื่องที่มารุมมาตุ้มเข้ามาในคราวเดียวขอให้คุณอดทนไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดจาง ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินควรสำรองเงินเอาไว้ในมือ เพราะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจองานหนักงานยากงานที่ท้าทายความสามารถ แต่คุณก็มั่นใจในตัวเองสามารถทำได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักลงตัวไม่มีอะไรที่จะต้องปวดหัว ส่วนคนโสดตอนนี้เป็นโสดก็ดี เพราะไม่มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ